หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Natta Story Junior ค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งเอาน้องสาวนะคะชื่อเจ้านายค่ะเพราะว่าน้องเจ้านายอ่ะ น้องเจ้านายนะคะอยู่ในกล่องค่ะเหมือนอยู่ในเกมค่ะเพราะว่าเกมอ่ะมันอยากส่งหมาส่งแมว
ส่งมาส่งมา
นะคะแล้วอยู่ในเกม
เล่นยังไง
น้องจ๋า น้องจ๋า
เพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่น
ชื่ออะไรคะบัตรจุ๊บ บัตรกันนะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เล่นให้ท่านผู้ชมดูที่เล่นยังไง นี่คือ ของเล่นวันนี้
ขอเล่น ขอเล่นอ่ะ
ตาไปซื้อชักโครกมานะครับได้กล่องใส่ชักโครกมาเด็กๆก็เลยเอามาเล่น
ออกมาหน่อยค่ะ ไอ้
เฮ้ย
เจ้ามาจังค่ะออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะเล่นของเล่นหน่อย
เออพ่อ <laughs> จะเข้าไปอยู่
เข้าไปทำอะไรนะ นอนได้เหรอลูก
นอนได้ใช่ไหม โอ้ยไปหาแม่ก่อนสิ กินกับแม่ไหม อะไรไหม กินไหมคะ